คือเมื่อก่อนนี่บอกตรงๆว่ายกของผิดท่าตลอดก็เลยมีอาการปวดหลังจนถึงทุกวันนี้ เวลาทำงานส้มโอก็จะมีการใส่ส้นสูงด้วย ปวดหลังแล้วก็เราดันไปยกของหนักอีก
คุณหมอคะตอนนี้มีอาการแบบปวดหลังกับบ่ามากๆเลยค่ะ
ค่ะ
เส้นมันตึงมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ คุณส้มโอก็จะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อที่บริเวณคอบ่าแล้วก็หลังล่างนะคะ ตึงตัวกว่าเนาะ โดยเฉพาะข้างซ้ายที่จะรู้สึกว่ามันตึงกว่าด้านขวา
อืม
ก็อาจจะเกิดจากการใช้งานหรือว่าท่าทางในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ก็จะสามารถส่งผลให้เกิดพวกกล้ามเนื้อตึงตัวได้ ยกของหนักก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ
อืม
อืมเรา
แล้วเราใช้เครื่องนี้มันจะช่วยบรรเทาขึ้นไหมคะ
ช่วยได้ค่ะ เพราะว่าเครื่องมือทางกายภาพหลักๆเลยเขาหวังผลช่วยในเรื่องของการลดอาการปวด แล้วก็คลายความตึงตัวของกล้ามเนื้อเนาะ อย่างเครื่องแรกที่เราทำไปอย่างพวก shock wave เนี่ยก็จะคลายพวกกล้ามเนื้อที่เขาตึงตัว หรือว่าผังผืดที่มันเกาะกล้ามเนื้อเนาะ
ค่ะ
ทำให้เรารู้สึกปวด หรือว่าตึงได้เนาะ
อืม
โดยเฉพาะที่หลัง
ค่ะ
เนาะ เราก็คลายด้วย shock wave ก่อนเนาะ แล้วเราก็ตามด้วยตัวอัลตราซาวด์แล้วก็เลเซอร์เนาะ
หลังจากที่ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รู้สึกเลยค่ะว่าร่างกายแบบดีขึ้นมากๆค่ะ แล้วก็กล้ามเนื้อรู้สึกผ่อนคลายขึ้นค่ะ ก็วันนี้น่าจะนอนหลับแหละ เพราะว่าปกติคือนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่ามีอาการปวดมากๆค่ะ